สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้กับช่อง DeawDai Channel นะครับผมและวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกมBionix นะครับผมเป็นเกมที่แบบมีเป็นเชื้อโรคเชื้อโรคแบบเชื้อราแบบแบคทีเรียอะไรพวกเนี้ยนะครับผมก็แบบ มีตัวให้เลือกหลายตัวด้วยนะมันเป็นแบบ เหมือนแบบแบคทีเรียกินแบคทีเรียอะไรเงี้ยครับผมดูดิโหมีตัวให้เลือกโคตรเยอะอ่ะดูดิอุ้ยตัวนี้โคตรน่าเกลียดอ่ะแต่เราเลือกไม่ได้นะเราไม่มีตังค์ถึงนะ ก็ มีตัวให้เลือกเยอะมากนะ ดูดิ งั้นเดี๋ยวผมขอมาเลือกตัวก่อนนะจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย มาแล้วครับผมนี่โหผมเลือกเป็นตัวนี้มานะแบบหัวมันใหญ่ดีอะแบบเขมือบแหลกอะไรอย่างเงี้ย โหเดินช้าเนี่ยเหมือนกันนะครับเนี่ย น่าจะเดินช้านะ อุ้ยไอตัวเล็กๆนั่น กินมาเลยโอ้โหโอ้โหสู้มาดิสู้ผมสู้นะมาดิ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 อุสะบัดด้วย มี skill ให้กดด้วยนะผมอุ้ยผมโดนหมา สู้ผมไม่ได้หรอกดูโห ตัวผมโคตรใหญ่นะนี่กินไปก่อนกินไปหมดกินไปหมดอะ มาดิครับกินให้หมดอะครับกินให้หมดอะกินให้หมดอะ มาดิมาดิ กด skill ได้ด้วยโอ้โห โคตรรุนแรง เชื้อแบคทีเรียโคตรโหด บอกเลยจิ๋วแต่แจ๋ว มาดิครับ ยังไม่เจอตัวเลยนะ ยังไม่เจอตัวที่แบบเป็นแบคทีเรียตัวเดียวกันกับเราเลยนะ เจอแต่แบคทีเรียที่แบบอุ้ยอะไรอ่ะ กลมๆกลมๆเหมือนใบเลื่อยเลยกินเข้าไปครับผม อ้าวตอนนี้อ้าวตัวผมติดตัวผมหมุน <laughs> เฮ้ยมีเหมือนพัดด้วยนี่ แบคทีเรียพัดนะแบคทีเรียพัดมาดิมาดิมาดิกินให้หมดอ่ะ ตัวผมเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะผม ใหญ่ขึ้นตามที่กินนะครับผม ตัวผมจะแบบ ครองแบคทีเรียแล้วก็ไปเกิดเป็นมนุษย์ มาดีตอนนี้ต้องการกินโอ้โหเจอตัวใหญ่เหมือนกันนะผมเจอตัวใหญ่เหมือนกันนะครับผมเจอตัวใหญ่เหมือนกันก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับมาดิครับ มาดิครับ โอ้โหโอ้โหมันเลือดเยอะมาดิโอ้โหโอ้โหเลือดมันยังโอ้โหเลือดมันเหลือเยอะมากก็มาดิกัดไปดิใส่ skill ด้วยเฮ้ยอะไรอะ มันกัดหางผมนี่ผมกด skill ด้วย skill ulti เฮ้ยมันหลับอ้าวระเบิดเรียบร้อยผมชนะนะครับผม เป็นไงล่ะ โคตรเก่งเลยว่ะโหตัวมันใหญ่มากเลยนะเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยผมโดน skill เอ้ยไอตัวเล็กน้อยตัวน้อย เอ้ยไอตัว อ้าว โดนผมเขมือบทีเดียวหายเลยอ้าวเฮ้ยมันยังอยู่มันยังอยู่มาดิครับมาดิครับเอาหายโอ้โหตอนนี้คือผม god แล้วอะ ผมเป็นแบคทีเรียที่โหดที่สุดอะ กัดมนุษย์ทีเดียวตายอะไรอย่างเงี้ย มาดิมา กินผมกินให้หมดอะผมกินหมดอะเอ้ย มาดิมาดิผมกินหมดอะผมไม่กลัวด้วย อ้าวอยู่ดีผมก็หลับนะ <laughs> กินให้หมดกินให้หมดมาดิ แล้วก็กินไปเรื่อยๆนะครับผมกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆกินไปเลย เอาแล้วครับผมตอนนี้ผมก็จะเข้าเขตที่มันเหลืองอ่อยแล้วนะครับผม เหมือนแบบแพมเพิร์สเด็กที่เพิ่งขี้ใหม่ๆดีโหโคตรเหลืองอะครับตรงนี้ เฮ้ยอะไรอะสปริงอะกินหมดอะกินหมดอะอะไรก็กินหมดอะสปริง สปริงเฮ้ยผมโดน skill ของใครอะมัน ช่างมันเถอะ ผมกินให้หมดอะ ไม่ให้เหลือมาเลยไม่ให้เหลือมา โหโซนนี้ก็เป็นโซนที่โคตรเหลืองแล้วผมก็ค่อยๆกินไปเรื่อยๆแล้วก็อัพเวล3แล้วนะผมตอนนี้ผมเวล3เฮ้ยเจอตัว ผมให้หมดอะมาดิมาดิ มาดิ มาเลย กินให้หมดอะมาดิไม่ให้เหลือด้วย แล้วก็จะไม่แบ่งใครด้วย มาดิโคตรตะกะเลยครับบอกเลยตัวนี้ ตะกะจัดตะกะจัด กินแล้วก็กินไปเรื่อยๆเฮ้ยตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กเหรอจิ๋วตาแจ๋วเหรอโดนกัดละลายไปดีน้อง ไอ้ตัวนี้เหมือนตู้รถไฟเลยฮะโคตรยาว <laughs> ตอนนี้คือแบบผมคือแบบที่สุดแล้วนะตอนนี้ผมเวล4นะครับผมโคตรแข็งแกร่งI am strong อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้คือแบบอยู่ในเขตเหลืองๆอ่อยๆอีกแล้วนะครับผม เฮ้ยตัวอะไรนี่เหมือนแมงกะพรุนเลยกัดมันดิกัดมันดิ ตายไปซะ ข้าคือแบคทีเรียที่โหดที่สุดเอ้ยแล้วผมเจ็บอะไรอะ damage ผมเจ็บอะไรแล้วตอนนี้ผมขยับตัวโคตรช้า แล้วผมใครมันตอดผมเนี่ยทีละ8 damage เนี่ยโอ้โห มาดิ ใครจะตอดก็มาผมไม่สะเทือนผมว่า มาดิมาดิไม่สะเทือนว่า มาดิครับมาดิครับ มาดิครับเลือดผมเต็มเหมือนเดิมนะเพราะว่าผมฆ่าเขาได้นะเฮ้ยไอตัวเล็กไอตัวเล็กไอตัวเล็กมาดิครับมาดิครับ กินหมดอะ มาดิมาดิ เขมือบแหลกอะตัวนี้ตัวผมโคตรใหญ่เลยนะดูดิมีตอนนี้รอบข้างเริ่มมีตัวเล็กๆน้อยๆมาดิครับ โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่ครับผมกินดิ มาดิมาดิกินเฮ้ยโอ้ยเฮ้ย <laughs> ผมตายเลยจิ๋วแต่แจ๋วปะเนี่ยโอ้โหโคตรแรง อ้าวตายเลย ได้ผมเปลี่ยนตัวหน่อย มา ขอเปลี่ยนตัวเล่นหน่อย จิ๋วแต่แจ๋วใช่ไหม ได้งั้นผมเลือกเป็นตัวจิ๋วบ้างนะครับ นี่มาแล้วครับผมตัวจิ๋วจิ๋ว มาดิครับ ตัวจิ๋วแต่แจ๋วนะครับเฮ้ยพวกกันพวกกันกินดิ มากัดกัด กัดกัด มาดิสู้กันดิมาสู้กันดิมาสู้กันดิ มาอย่าหนีดิ เฮ้ยเหมือนว่าแบบพวกกันมันจะทำอะไรกันไม่ได้นะครับผม อ๋อ คือเราเป็นแบบ เชื้อโรคสายเดียวกันมาดิมาดิไอ้อ้วน มาดิ มาจะกัดแข่งเหรอมาดิมาดิ กัดกัดนี่เรียบร้อยเป็นไงล่ะมาดิผมบอกเลยผมให้หมดอ่ะ นี่เพื่อนเรานะครับผมเพื่อนเรา เกิดพร้อมกันด้วย เฮ้ยเหมือนว่าไอตัวนี้มันจะเป็นแบบ ตีระยะไกลนะครับผมมันเหมือนจะไม่ได้กัดนะมันเหมือนใช้พลังจิต ในการทำร้ายคู่ต่อสู้นะครับผม เพื่อนมาดิเพื่อนเรากัดตูดเพื่อนนะผมมาดิเพื่อน ถ้าผมกด skill นะมันจะเป็นแบบเหมือนพลังจิตอะครับผมเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดู หาคนก่อน หาเชื้อโรคก่อน มาดิเอ้ยตัวนี้มันกัดสักทีดิ เกะกะนั่นแหละ เฮ้ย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 ตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะอ้าวหายไปละ เอ้ยตัวน้อยๆเอ้ยตัวนี้มันเชื้อโรค เชื้อโรค ดูดิเห็นไหมผมกด skill อะแล้วมันเป็นวงกว้างนะครับ เป็นวงกว้างดูดิดูดิ มันเป็นแบบเส้นๆอะไรก็ไม่รู้อะเวลาผมกดอะดูดิ โคตรโกง มาดิ กัดกัดดิเอ้ยกัดไม่ได้อะ มาดิก็มาดิ ก็มาดิเฮ้ยเลือดผมครึ่งหลอดละ ไอตัวน้อยนี่มันเรียบร้อยกิน มาดิตอนนี้ผมเวล1เองนะเล่นมาตั้งนานนะเนี่ย นี่ไอ้อ้วนโอ้โหตัวโคตรใหญ่มาดิ เอ้ยหายหมดเลยเห็นไหมผม skill ผมมันเป็นวงกว้างอ่ะผมกดเดียวหายหมดเลยครับผม โคตรโกง ตอนนี้เลือดผมจะเต็มหลอดเหมือนเดิมแล้วนะ มาดิครับ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ย เจอศัตรูแล้วครับผมมาดินี่ผมกด skill โชว์ป่ะมันจะเป็นเส้นๆอ่ะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะตัวอะไรกัดโอ้ยอันนี้หนอนน้อย หนอนน้อยคอยรักเอ้ยกัดมาดิมาดิเฮ้ยตัวเมื่อกี้ไปไหนแล้วอ่ะ เอ้าเจออีกตัวนึงก็มาดิก็มาดิครับโอ้ยมันกัดแรงเฮ้ยเฮ้ยผมจะตาย มาดิเฮ้ย ตายเลยนะครับผม <laughs> ตายเลยนะครับผม ก็สนุกดีนะผมเกมนี้ก็ ผมมาเล่นให้ดูก็คร่าวๆนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะผมกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็ สำหรับวันนี้เนี่ยไม่มีอะไรแล้วขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ